ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปที่ไหนอ่ะ ขยายจัดการปลั๊กอินนะครับ อินนะการปลั๊กอินการปลั๊กอินนะคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปหาวันที่20ละ20นะครับ28ตัวนี้ item ตัวนี้นะครับผม ก็ไปติ๊กเครื่องหมายเปิดนะให้มันเปิดทำงานไว้ให้มันเปิดโอเคเปิดเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมผมเปิดแล้ว นี่เปิดอยู่แล้วนะแล้วก็ไปที่ ส่วนขยายนะไปที่ติดตั้ง คลิกครับก็ไปที่ ไปดูไฟล์ที่เราอัปโหลดนะ คลิก ก็ไฟล์ก็เอาไฟล์ที่ชื่ออะไรนะ นะครับ ไฟล์บอร์ด นะคลิกกด ประเภท แล้วกดอัปโหลดครับผมหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้ง อันนี้ผมโหลดแล้วผมจะไม่ทำการติดตั้งโอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วยกขึ้นมานี้ครับไปที่ component จะมีไฟล์บอร์ดขึ้นมานะขึ้นมาแล้ว ที่ไฟล์บอร์ด จะขึ้นมาไอ้นั้นผมเข้าไปก่อนว่ามีที่ตรงนี้ครับมุม apply กด apply อันแรกอันบนแรกเลยนะครับ กดเสร็จปั๊บ แล้วก็มาที่ไฟล์ border อันนี้ คลิกครับ อันนี้เป็นกระดานหัวข้อมาเป็นการมันจะได้ง่ายๆครับกระดานแลกเปลี่ยนความรู้ ก็กดบันทึกไปประมาณนั้น ก็ไปหานี่คือ ลองมันก็คืออะไร อันลองมัน โอเค คลิกไป ก็สร้าง ใหม่ ตรงนี้ยังไม่ต้องเลือกนะ ก็พิมพ์ตรงนี้ไปพิมพ์ว่าอะไร ห้องทุนท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นครับ แล้วท่องเที่ยวผมจะ แลกเปลี่ยนความรู้อะไรครับ ท่องเที่ยวภาคใต้ครับผมแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็วางแล้วก็วางแล้วก็บันทึก นี่ผมบันทึกแล้วนะผมจะไม่ไปกดอีกนะโอเค ทำเป็น2อันนะครับผมเอาเป็นภาคที่กันไหนก็ได้ครับภาคกลางหรือว่า ภาคไหนได้4ภาคครับผม ก็มาสร้างใหม่ เนี่ยส่วนย่อยจากของภาคกลางคือภาคเหนือครับมันแยกออกมาเป็น คลิกที่ตรงแผ่นสามเหลี่ยมดำครับเป็น แยกออกมา คลิกปุ๊บมันจะมีพวกนะครับ พวกภาคกลางนี่คือหัวข้อของมัน ส่วนพวกนี้คือเราสร้างมาใหม่โอเคหรือเปล่าครับผม ประมาณนี้ เราเลือกเอาเป็นภาคกลางแล้วก็ปุ๊บเอาเป็นเครื่องบินท่องเที่ยว ท่องเที่ยวก็ตามด้วยชื่อประกอบแล้วกันเป็นภาคกลางภาคอะไรก็หาเอง แล้วก็ปี้ ก็วาง ก็วางวางก็กดบันทึก ผมกดบันทึกแล้วผมจะไม่กดอีกนะครับผมโอเค ก็เลย เราไปที่เสร็จแล้วครับเราไปที่บทความ กิจกรรมบทความ ไม่ใช่ไปที่เมนูครับเมนู เมนูไปที่เมนูหลักนะ คลิกครับ ก็มาสร้างมาใหม่สร้างชื่อมาใหม่ เอาเป็นไฟล์อันนี้นะไฟล์บอร์ดโอเค ไฟล์บอร์ดเอาคลิกปุ๊บ ชื่อเรื่องเป็นเว็บบอร์ดนะเว็บบอร์ดเว็บบอร์ดนะเว็บบอร์ดโอ้ ดูเยอะไปแล้วเว็บบอร์ดแค่นั้นแหละก็เสร็จแล้วครับ ก็กดบันทึกก็จะเป็น ลองเป็นตัวอย่าง มันจะขึ้นมานะครับเว็บบอร์ดนี่นะครับมันขึ้นมา เราคลิกไป ถ้าเป็นผู้ทำงานจะเข้าได้ก็เข้า ระบบก่อนครับผมนะเข้าระบบมาปึ๊บปึ๊บ เข้าเว็บบอร์ดโอเคขึ้นได้มานี่ครับ โอเคโอเคดีครับสวัสดีครับ